สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับเนาะสี่ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับผม พี่ๆสมาชิกนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ต้องตามทุกรอบนะครับเนาะเอาที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับผมหรือว่าพี่พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็แนวทางก็มีหลากหลายแนวทางทุกๆแนวทางนะครับแต่ว่าจะเป็นเฉพาะเฉพาะนะครับแนวทางผมเท่านั้นนะครับจะไม่มีแนวทางอาจารย์ท่านอื่นนะครับถ้าพี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเนาะก็เข้าไปทักทายนะครับรับชมดูได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผม ก็เมื่อเมื่อ เมื่อเช้านี้เนาะนะครับ เมื่อเช้าประชาอืมประชาชนลาวเดี๋ยวนะครับ ต้องมาประตูชัยก่อนเนาะนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ต้อง ลาวประตูชัยก่อนนะครับลาวประตูชัยนะครับผมตีห้าเนาะตีห้าสี่สิบห้า นะครับผลที่ออกนะครับห้าเก้าสี่สามสามนะครับ ลาวตาเช้าก็เบิ้ลมาเลยนะครับไปพี่เนาะเบิ้ลมาเลยนะครับเราให้ห้ากับเก้าเสียดาย เสียดายห้าเก้าเนี่ยไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่พี่แล้ว สามตัวก็ผิดตัวเดียวเนาะอันนี้เก้าห้าอันนี้ห้าเก้านะครับ ของเราเก้าสี่ เก้าสี่ไม่มีนะครับพี่พี่ก็ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสี่นะครับมาสายวิ่งนะครับ ส่วนลาวสันติภาพให้วิ่งสองรูดแปดผลที่ออกเจ็ดเก้าหกกับหนึ่ง สามนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับสามนี่ก็ให้เนาะสองสามแปดสามแต่เขาออกหนึ่งสามนะครับ ส่วนแนวทางประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับพี่พี่เจ็ดโมงสี่สิบห้าเนาะผมให้วิ่งห้ารูดเก้านะครับผลที่ออก ห้าแปดสี่กับหนึ่งห้านะครับของเราเก้าไม่มาเนาะแต่ถ้าเกิดใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับมาตัวเจาะตัวกลับนะครับผม ส่วนเรา extra นะครับ ให้วิ่งหนึ่งรูดห้านะครับผลที่ออก เก้าสี่หนึ่งกับหกหนึ่งนะครับพี่พี่ของเราห้าไม่มาเนาะใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับพี่พี่เด้งบนล่างนะครับแต่ว่าตัวเจาะของเราเข้าไปหนึ่งคู่นะครับหนึ่งหก หกหนึ่งนะครับพี่พี่ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางลาวเช้านะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่บอก ลาวประตูชัยก่อนเนาะตีห้าสี่สิบห้านะครับผม ลาวประตูชัยนะครับ ผมให้ไปที่สายวิ่งนะครับสายวิ่ง ผมให้ไปที่เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สามสี่ สามห้า สามเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับสามตัวสามเก้าหนึ่ง นะครับผม เก้าหนึ่งเนาะแล้วก็ เก้าหก สามเก้านะครับผมอันนี้ลาวประตูชัยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับหกโมงสี่สิบห้า หกโมงสี่สิบห้านะครับผมได้ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัว ห้าหนึ่งหกนะครับ นี่เลยนะครับผม เนาะลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นในที่ประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้ากับ แปดโมงครึ่ง นะครับผม ประชาชนลาวผมให้วิ่งไปที่ ให้วิ่งไปที่เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปดนะครับสามตัวสามเก้าสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประชาชนลาวนะครับส่วนลาว extra นะครับแปดโมงครึ่งนะครับ ลาวสุดท้ายแปดโมงครึ่ง ผมได้สายวิ่งนะครับสายวิ่งผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกศูนย์ หกสี่ หกเก้า สามตัวนะครับศูนย์หกสี่ นะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางลาวเช้านะครับ ประชาชนลาวลาว extra นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ